นะเราดูการนําเสนอข่าวเนี่ยตอนนี้ก็เป็นเชิงลบนะครับก็คือเป็นยุคตกตกต่กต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 ของลุงพลนะครับสมัยก่อนเนี่ยทั้งไทยรัฐทั้งอมรินทีวีเนี่ยโอ้โหเชียร์ลุงพลเต็มที่นะครับสมัยก่อนน,นะนะเชียร์แล้วก็สองช่องนี้ก็ได้เรตติ้งนะได้ค่าโฆษณาได้อะไรต่าง,างเนี่ยก็ก่สองช่องนี้ก็ได้ดิบได้ดีช่องแปดก็ ร่วมด้วยตอนนี้ทีวีา TV สามช่องช่องไทยรัฐช่อง8ดช่องอมรินทร์ทีวีนี่ก็นะครับการนำเสนอข่าวลุงพลตอนนี้ก็เชิงลบหมดนะเริ่มตั้งแต่ไม่เสียภาษีนะครับนะอะไรมีรายได้นะไปสัมภาษณ์สรรพกรนะครับไปสัมภาษณ์สรรพกรนะครับว่าเสียภาษียังมีรายได้เยอะอะ,อะไรอะไรต่างสากรรพกรก็บอกว่าประมาณเดือนมีนานะครับ ก็ต้องดูว่าลุงพลจะยื่นเสียภาษีหรือไม่นะไปสัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องไม้ตะเคียนตกลงเป็นไม้มาฆ่าหรือไม้ตะเคียนถ้าเป็นไม้ตะเคียนก็ต้องดูว่าเป็นไม้ห่วงห้ามอาจจะผิดกฎหมายป่าไม้ไหมสัมภาษณ์เจ้าที่กรมป่าไม้นะครับแต่ถ้าเป็นไม้มาฆ่าก็จะเป็นเรื่องของการหลอกลวงประชาชนหรือเปล่านะครับอันนี้คือเรื่องไม้ตะเคียนไม้ตไม้มาฆ่านะครับ เรื่องต่อไปก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องอะไรยูทูบเบอร์เข้ามาอยู่ในหมู่บ้านกกกอกนะครับที่มุกดาหามุกดาหานเนี่ยนะครับเป็นการละเมิดสิทธิ์ประชาชนไหมสร้างความเดือดร้อนลำคาญหรืออะไรต่างๆไหมนะครับทำให้คนเดือดร้อนไหมยูทูบเบอร์บางคนไปกวางรถตำรวจหรือไม่นี่นี่การนำเสนอข่าวนะ ใครอ่ปิ๋มซีโฟรห,รออรรโหรืออะไรต่างๆไปจ้างลุงพลเกี่ยวกับเรื่องโฆษณาหรืออะไรจ้าไรพรีเซนเตอร์อาผิดสัญญาไหมนะอุปวิทยะนะหมอปลาเมียหมอปลาอะไรต่างๆนะนำภาพนำรูปไปใช้ในการรับบริจาคนะเป็นการอา่ละเมิดสิทธิ์ไหมชอบโกงประชาชนไหม หรือเกี่ยวกับเรื่องนะเจอเกี่ยวกับเรื่องอะไรฮะเขาเรียกอ,อะไรไอเครื่องดักฟัง GPS t ูอินวันที่พบในรถลุงพลมีการกล่าวอ้างว่าสงสัยจะเป็นหมอปลาก็มีการไปแจ้งคงแจ้งความนะครับมีทนายโนบิมีหมอปลามีเมียหมอปลานะครับทำนองว่านี่เอ้ไปสงสัยเขาใส่ความเขาบ่าวมินประมาทไหมนะเอารูป เจ้าหน้าที่เอารูปนักข่าวของอมรินทร์ทีวีนะครับเอารูปทนายโนมิตะเอารูปคนนั้นคนนี้อะไรต่างไปเนี่ยขอรับบริจาคนะเป็นการละเมิดสิทธิผิดกฎหมายลิขสิทธิ์นะช่อโกงประชาชนหรืออะไรต่างมากมายเยอะแยะมากมายนะครับการนําเสนอข่าวของสถานีโทรทัศน์ช่องไทยรัฐแล้วก็อมรินทร์ทีวีก็จะไปแนวเนี้ยช่องแดก็ตามตามไปนะครับ นอกจากนี้ก็จะมีเรื่องไปสัมภาษณ์พระนะฮสำนักสงฆ์แห่งหนึ่งเฮ้ยเงินบริจาคอ้างว่าจะมาทำบุญนะปรากฏว่าเป็นไงเอาเงินมาให้พระหรือเปล่าพระไม่ได้ลดสเปคงานก่อสร้างไหมอะไรไหมต่างๆโอ้โหนะนะพระไม่รับเงินนะชาวบ้านไปร้องประหลัดอำเภอในอำเภอขับไล่ YouTube R, อะไรต่างๆยูทูบเบอร์บางคนนะมีชื่อเกี่ยวกับเรื่องเงินรับบริจาคอะไรต่างๆเงินไปไหนทําไมไม่เอาเงินไปให้หลวงพ่ออะไรต่างๆโอ้โหมากมายนะครับสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยลุงพลเนี่ยอยู่ในสถานการณ์ที่เขาเรียกว่าลําบากนะมากผมเคยบอกแล้วนะครับว่าข่าวดีนะฮะ ถ้าจะออกทีวีหรือทางสื่อเนี่ยมันต้องเสียตังอะไรที่มันไม่ดีเนี่ยมันก็สื่อมวลชนก็จะนําเสนอให้ลุงพลเนี่ยจากชาวบ้านธรรมดานะครับถูกต้องสงสัยว่าเป็นคนฆ่าน้องชมพู่หรือไม่วันดีคืนดีนะสถานีข่าวต่างๆเนี่ยสาี่ช่องนี่ก็ปั่นจนลุงพลกลายเป็นพระเอกจนดังวันดีคืนดีลุงพลไม่ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนหลัก นะครับหรือสื่อมวลชนที่เป็นกระแสหลักหรือเมนสตรีมก็คือสถานีโทรทัศน์หลักๆที่เล่นข่าวเรื่องลุงพลก็มีไทยรัฐอมรินช่องแปดนะครับนะไม่ให้สัมภาษณ์ไม่อะไรต่างๆยูทูบเบอร์ก็มากีดกันแรงต่างนะครับกลายเป็นว่าคนที่เขาสร้างลุงพลขึ้นมาเนี่ยนะฮะก็คือทั้งอมรินทีวีทั้งไทยรัฐนะครับนะถึงวันนี้กลายเป็นนําเสนอข่าวด้านลบของลุงพล ผมถึงบอกพี่น้องประชาชนนะครับว่าการออกสื่อหรือการออกทีวีเนี่ยนะครับไม่มีของฟรีครับคนกระจอกกระจอกชาวบ้านบ้านนอกอย่างลุงพลเนี่ยกว่าจะมาถึงวันนี้นะถ้าไม่ได้อามรินทีวีไม่ได้คุณพุทธะไม่ได้ไทยรัฐนะครับก็ไม่สามารถจะดังได้ถึงวันนี้เพราะฉะนั้นมันมีราคาที่ลุงพลต้องจ่ายนะครับมีราคาที่ลุงพลต้องจ่ายเพราะอะไรเพราะลุงพลสร้างชื่อเสียงทุกวันนี้มาเนี่ยก็เพราะอะไรเพราะทีวีหลัก สื่อหลักก็คือเนี่ยอมรินทีวีนี่นะครับเขาสร้างขึ้นมาจนดังข่าวเกี่ยวกับเรื่องน้องจำพู่เนี่ยนะครับว่าคุณเป็นคนดีคุณถูกใส่ร้ายคุณเป็นแพ้อะไรจะอะไรก็ว่าไปนะครับวันนี้คืนนี้คุณไม่ให้สัมภาษณ์ลหลายๆอย่างเนี่ยมันก็แน่นอนครับมีราคาที่คุณต้องจ่ายนะครับทุกวันเนี้ยการนําเสนอข่าวเนี่ยตอนนี้ก็กลับด้านเลยนะช่องหลักๆเนี่ยนำข่าวนําเสนอข่าวลุงพลเนี่ยเป็นไงฮะ กลายเป็นคนที่แบบไม่ดีเลยตอนนี้ดูแนละ้วแย่หมดนะทุกวันนี้เป็นราคาที่ต้องจ่ายหมอปลาเมียหมอปลาทนายโนมิตะที่เคยช่วยเหลือก็กลายเป็นฝั่งตรงข้ามไปตะกี้ดูข่าวนะทนายโนมิตะหมอปลาเมียหมอปลาไปแจ้งความดําเนินคดีกับลุงพลถ้าผมจําไม่ผิดตะกี้ผมดูข่าวนะผมนั่งดูทีวีผมอยากจะรู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับหลายๆคนก็เป็นไง คนดังต่างๆมากมายตรวจสอบกรมป่าไม้สรรพกรานอำเภอป็นไงเล่นงานลุงพลนะนะครับทนายดังๆที่เคยเป็นทนายความให้กับลุงพลนายศิธาเวี้ยบังเกิดนะนายศิธาเบี้ยบังเกิดทนายดังนะเป็นทนายความให้ลุงพลนะฟ้องนายอาัจฉริยะประธานชมรมช่วยเหลือเยื่อนะครับ นายศิทธาเบี้ยบังเกิดเนี่ยเป็นทนายความให้กับลุงพลเนี่ยนะครับตอนยื่นฟ้องนอายอัจฉิยะมีหมอปลานะถ้าจำไม่ผิดหมอปลาน่าจะนะแนะนำลุงพลให้ไปเจอกับทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือที่เรียกว่าทนายตั้มทนายหวย30ล้านก็นายศิทธาเบี้ยบังเกิดก็เป็นทนายความให้กับลุงพลฟ้องนอายอัจฉริยะประธานชมรมช่วยเหลือ เหยื่อยากรรมซึ่งตอนนี้กําลังมาแฉเกี่ยวกับเรื่องลุงพลเทวดากับนางฟ้านายสีทาเบี้ยบังเกิดเป็นทนายความให้กับลุงพลตอนนี้เป็นไงเงียบสนิทครับหายหัวไปไหนครับลุงพลตอนนี้กําลังโดนสื่อกระแสหลักโจมตีหนักแล้วกําลังเป็นผู้ต้องสงสัยซึ่งสามจะออกหมายจับนะเป็นข่าวเลยทุกวันเนี่ยนะครับ กำลังจะโดนออกหมายจับหรือไม่ตอนเนี้เป็นลุงพลกําลังตกต่ําสุดนายสิทธาเบีย้ยบังเกิดเคยได้ประโยชน์จากเนี่ยเชื่อเสียงของลุงพลไปฟ้องนายอาชฉิยะที่ศาลนาญามีทนายรณรงค์แก้วเพชรนะอีกคนหนึ่งก็ทนายรัชพลทนายอะไรต่างๆทนายเจมนะทนายเจมทนายดารา ไปยืนถ่ายรูปหน้าศารอาญายืนเคียงข้างาลุงพลในอดีตผมอยากจะสอบถามครับในวันที่ลุงพลตกต่ำเนี่ยมีใครมีใครจะมาอยู่ข้างลุงพลบ้างไหมไม่มีสื่อกระแสหลักไม่เอาทนายรัชพลทนายรณรนลงแก้วเพชรทนายศรีทาเบียบังเกิดเป็นทนายความให้ลุงพลตอนนี้หายหัวไปไหนหมดเงียบสน็ทครับ ลุงพลกำลังจะจมน้ำตายนะโดนกระแสดราม่าต่างๆเพราะไม่ให้สัมภาษณ์สื่อหลักก็ประกอบไปด้วยไทยรัฐช่อง8อมรินทีวีอยากจะสอบถามว่านายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือชื่อเรียกว่าทนายตั้มเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนนายรณรงค์แก้วเพชรนายรัชพลน,นายเจมทนายต่างๆเราเนี้ยไปยืนเลียงหน้าครับ นะครับอยู่ที่หน้าศารอาญาเป็นทน,ะน,นายนายสิทธาเบีย้ยบังเกิดเป็นทนายความลุงพลตอนนี้ลุงพลตกต่ำสุดเหตุใดนายสิทธาเบีย้ยบังเกิดเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนไม่บอกปกป้องลุงพลนะคุณจะปล่อยให้ลุงพลเป็นไงจมน้ำตายคนเดียวหรือเปล่าหรือว่าอย่างไรนะครับ ผมถึงบอกว่าลุงพลมีราคาที่ต้องจ่ายมีราคาที่ต้องจ่ายหมายถึงว่าอยู่ดีๆคุณเป็นชาวบ้านเนี่ยกระจอกวอกห้อยบ้านโกกๆนะลุงพลผ้าดแตนเนี่ยนะทีวีต่างๆเนี่ยไม่ว่าช่องอมรินทร์ช่องไทยรัฐช่องรายกางปันจนคุณเป็นคนดังอะ่ะจินตลายังต้องมานั่งร้องเพลงกับคุณออกรายการทีวีเป็นพรีเซนเตอร์ นะไอปิมอะไรตระลยต,ต่างเนี่ยไปจ้างพเซนเตอร์อะไรมากมายจนดังนะแต่ในเวลาที่คุณตกต่ำทุกวันเนี้ยสื่อหลักไม่เอาคุณพุทธะไม่เอาไทยรัฐไม่เอาช่องแปดไม่เอา,อเอาส่วนช่องอื่นก็คงไม่เล่นมีสามช่องที่เล่นอยู่เนี่ยถึงวันนี้มีราคาที่คุณต้องจ่ายคุณไม่ให้สัมภาษณ์สื่อนะครับนะการนําเสนอข่าวมาตรงขา้ามสมัยก่อนเนขนำเสนอข่าวคุณเนี่ยโอ้เป็นคนดีคนรอตอนนี้เป็นไง เสียภาษีหรือเปล่าหลอกลวงประชาชนไหมนะเอาภาพเอาชื่อของเขาไปใช้รับบริจาคเอาเงินเข้าวัดไหมยูทูบเบอร์สร้างความเดือดร้อนลำคาญนะขวางรถหรือเปล่านะทุกสิ่งทุกอย่างนำเสนอเนี่ยข่าวเนี่ยมันตรงกันข้ามมันมีราคาที่ต้องจ่ายทนายความต่างๆนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มทนายกระทุ่มแบน ทนายคดีหวยสามสิบล้านทนายคนนี้ซึ่งนะมีเรื่องราวอะไรต่างๆทนายคดียาเสพติดคดีเอมี่ทนายคนนี้เป็นทนายที่ว่าความไม่กับอ่าเป็นคนที่ทําคดีลุงพลมาปรึกษาถึงสำนักงานไล์สดเข้าข้างลุงพลฟ้องนอายอัจฉริยะประธานชมรมช่วยเหลือเยื่อนายสิทาเบี้ยบังเกิดตัวนี้หายหัวไปไหนครับออกมาปกป้องลุงพลครับ สมัยก่อนคุณก็ได้ประโยชน์จากชื่อเสียงของลุงพลแต่วันนี้คุณหายหัวไปไหนนายสิทธาเบีย้ยบังเกิดนายรณรงค์แก้วเพชรนะครับนายเจมโอ้มโหไปยืนหน้าศาราญาครับนะครับไปยืนลองไปดูสิครับนายรัชพลต่างๆเนี้ยไปยืนอยู่หน้าศาราญาหายหัวไปไหนครับลุงพลกำลังตกต่ำตอนนี้นะสื่อหลักกระนำ นายรณรงค์นายอะไรต่างๆเหล่าเนี่ยคุณหายหัวไปไหนออกมาปกป้องลุงพลครับโดยเฉพาะนายสิทาพี้ยบังเกิดคุณออกมาแล้วครับออกปกะป้องลุงพลครับนะครับผมอยากให้เรียกร้องนะครับแล้วก็ฝากพี่น้องประชาชนทั้งหลายนะครับว่านะครับใครก็แล้วแต่ที่ได้ประโยชน์จากสื่อนะฮะโดยเฉพาะทีวีนะนะวันใดนะครับที่คุณยังมีชื่อเสียงยังมีประโยชน์กับสื่อเนะี่ย นะคุณก็ได้รับการยกย่องแต่ถ้าถึงวันหนึ่งเนี่ยคุณไม่ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนนะเขามองว่าเขาสร้างพวกคุณมาเนี่ยนะจากคนธรรมดาบ้านนอกเนี่ยลุงพลกลายเป็นพระเอกกลายเป็นเทวดาป้าแตนกลายเป็นนางฟ้าเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยคุณก็ดูลุงพลกับพราแตน,นทุกวันมันมีราคาที่ต้องจ่ายคนที่ยืนเคียงข้างคุณทนายรัชพลทนายเจมนะรูปหลอ่อทนายดาราทนายโดนลงแก้วเพชร ทนายสิทธาเบีย้ยบังเกิดโอ้เปิดสำนักงานนะครับลุงพลป้าแตนมาเลยฟ้องนายหัตชิริยะผมเป็นทนายความให้นะไปยืนหน้าสงหน้าศาลเลทุกวันที่พวกคุณหวยหัวไปไหนทุกคนไม่หมลุงพลดูไว้แล้วก็ฟังผมพูดไม่มีของฟรีมีราคาที่มันต้องจ่ายผมต้องมาดือนเดือนเพราะมีคนหลายคนพูดเนี่ยถามว่านายสิทาเบีย้ยบังเกิดหรือที่เรียกว่าทนายตั้มทนายกระทุ่มแบน ทนายหวยสาสิบล้านทนายคดีเอมี่นะครับนะครับหายหัวไปไหนครับนะครับหายหัวไปไหนครับทําไมคุณไม่ออกมาปกป้องลุงพลเพราะคุณรู้แล้วว่ากลัวทัวลงตอนนี้ใครกันแล้วแต่ไปยืนเคียงข้างลุงพลทัวลงหมดไม่มีใครกล้านะทนายรัฐพลกล้าไหมนะทนายโดโลงไปไหนครับทุกคนเปลี่ยนหมด ทนายนวพิตะตองก่อนนี้อยู่กับลุงพลตอนนี้ไปไปอยู่กับหมอปลาหมอปลาตองก่อนนี้ก็อยู่กับลุงพลตอนนี้กับตรงข้ามอุบลิยะตรงก่อนนี้ไปไหนไปด้วยกันครับตอนนี้ฝั่งตรงข้ามกลายเป็นศัตรูหมดซื่อหลักไปไงอัดเต็มที่นับแต่วันนี้เป็นต้นไปลุงพลก็เหนื่อยผมบอกเลยเหนื่อยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นสัจธรรมนะของสื่อนะฮะโดยเฉพาะสื่อทีวีทั้งหลายเนี่ยถ้าวันหนึ่งวันใดแล้วแต่เนี่ยนะเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยคุณดูเอายูทูบเบอร์อะไรก็ทุกวันนี้ก็ระส่ำนะมันเป็นเรื่องจริงอาจารย์เดชาก็มาตอนดึกเนี่ยก็พูดเรื่องเนี้ยตอนนี้คนดูอยู่ทาง y o u t u ก็เก้าพันหกร้อยกว่าเฟซบุ o กสี่ักว่าตัวนี้หมื่นกว่า,นน 10, วาผมตรงไปตรงมาผมไม่สนใจทั้งสื่อลักสื่อลอง ยูทูบเบอร์อะไรมไม่สนใจพูดความจริงผมกําลังบอกพี่น้องประชาชนว่าใครก็แล้วแต่เนี่ยที่ได้ประโยชน์จากสื่อวันหนึ่งนะวันหนึ่งก็แล้วแต่นะฮะถ้าสื่อเขาไม่พอใจคุณคุณก็เหมือนลุงคนมันมีราคาที่ต้องจ่ายทนายความดังๆที่ออกทีวีไม่ว่าจะเป็นรัชพลเจมทนายเจมรูปหลอท <c oughs> นายสิทาเบียบังเกิดทนายหวยสาสิบล้านทนายอะไรครับนะ ทุกคนนะะตอนก่อนี่ยืนเคียงข้างหลุงพลตอนนี้ไม่มีมันหนีหมดนะนะครับลุงพลต้องทําใจนะครับมันเป็นเรื่องธรรมดาทุกคนธรรมดาเมื่อวันหนึ่งเนี่ยตอนเรียกทุกคนกลัวทัวลงหมนสิทธาเพี่บังเกิดกล้าไหมนะเอฟซี FC ตั้งสี่ห้าแสนกล้ากล้าไหมพยืนข้างเคียงข้างลุงพลมามาปกป้องลุงพลคุณกล้าไม่กล้าคุณก็กลัวทัวลงยันะ นะครับคุณก็เป็นทนายความไปฟ้องนายอาทิยะประธานชมรมช่วยเหลือเยื่อนะโอ้ตอนที่ลุงพลเลดติ้งดีๆนะพวกคุณนะนะโอ้โหไปยืนเรียงหน้ากันเลยนะทนายเจมทนายรัชพลทนายเออรลงทนายอะไระอะไรต่างๆทนายสิทธายืนหน้าศาลอาญาถ่ายรูปแอคชั่นตอนนี้คุณออกมาปกป้องลูกความคุณบ้างไหมกล้าไหมกลัวทัวลง นะครับเพราะฉะนั้นใครก็แล้วแต่นะครับที่ได้ประโยชน์จากสื่อนให้ดูวันนี้ดูลุงพลป้าแตนไว้วันหนึ่งเนี่ยนะครับนะครับจะเป็นยังไงนะครับข่าวคาตอนนี้ก็ลุงพลจะโดนออกหมายจับจะโดนออกหมายจับนะครับมีใครไปยืนเคียงข้างลุงพลไหมมีใครบินไปยืนถ่ายรูปกับลุงพลไม่มีมีแต่ไปหนีนะครับนะครับเข้าใจไหมเนี่ยนี่อาจารย์มาตอนดึกเนี่ยเพราะว่ามีคนก็โทรมาเยอะเขาอยากให้พูด อยากให้เขาเรียกอะไรตีแสกหน้าไม่มีของฟรีไม่มีในโลกมีราคาที่ต้องจ่ายลุงพลป้าแตนยูทูบเบอร์ฟังอยู่เป็นธรรมดาตอนนี้เขาบีค้คนตายอ่ะเขาบี้นายอำเภอนะบี้ยูทูบเบอร์เพราะยูทูบเบอร์เนี่ยเป็นคนนำเสนอข่าวคุณคุณต้องตายเพราะคุณไปทะเลาะกับสื่อหลักทั้งไทยรัฐทั้งจ่องแปดทั้งอมรินคุณตายอย่างเดียวตายลูกเดียวนะครับนี่เป็นเรื่องธรรมดาไม่มีของฟรี